สวัสดีค่ะ เราคุยกันบ่อยนะคะ เรื่องการสร้างธุรกิจ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้สินค้าหรือบริการของเรามันเปลี่ยนเป็นเงินได้ ก็คือลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับผม
แต่คำถามคือแล้วเรารู้จักลูกค้าเราดีพอหรือยัง บางทีเราอาจจะกำลังแบบว่าขายผิดคนอยู่หรือเปล่า วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับผม
โดยเราจะอิงแนวคิดจากดรธนัยชรินสาร จาก Strategy Clinic แล้วก็บทความที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อจะหาคำตอบว่าทำไมการเข้าใจลูกค้าถึงสำคัญมาก ๆ แล้วธุรกิจต่างๆ ทั้ง B2C B2B เนี่ยจะทำความเข้าใจลูกค้าได้อย่างไรเพื่อให้ประสบความสำเร็จจริง ๆ อย่างยั่งยืน
ครับ น่าสนใจมากครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย คือดรธนัยท่านจะย้ำเสมอเลยว่าถ้าเราไม่มีลูกค้าที่เข้าใจ แล้วก็พอใจในสิ่งที่เราเสนอเนี่ย ธุรกิจมันก็เหมือนสร้างบ้านบนทรายเลยนะคะ
ครับผม
คือเก่งเรื่องอื่นแค่ไหนก็อาจจะไม่รอด จุดนี้มันสำคัญมากจริง ๆ แต่ดูเหมือนหลาย ๆ ธุรกิจก็ยังพลาดตรงนี้อยู่
ปัญหาคลาสสิกที่ดรธนัยชี้ให้เห็นบ่อยๆ มันไม่ใช่แค่ว่าไม่มีข้อมูล
ค่ะ
อย่างพวกร้านโชห่วยเล็ก ๆ สมัยก่อน แต่รวมถึงธุรกิจที่แบบว่ามีข้อมูลเยอะมาก แต่ไม่ใส่ใจ หรืออาจจะวิเคราะห์ไม่เป็น
อ๋อค่ะ
ทำให้ข้อมูลนั้นมันก็ไร้ค่าไป ยุคนี้จริง ๆ เรามีเครื่องมือเยอะนะครับ อย่างระบบ CRM ที่ช่วยเก็บข้อมูลลูกค้า หรือข้อมูลธุรกรรมดิจิทัลต่าง ๆ เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ต้องจริงจังเลย
แล้วฝั่ง B2B ล่ะคะที่เขาขายของให้ธุรกิจด้วยกันเอง อันนี้มันจะยากกว่าไหมคะ เพราะว่าไม่ได้เจอคนใช้จริง ๆ โดยตรง
ยากไปอีกแบบหนึ่งครับผม ปัญหาหลักของ B2B เลยก็คือ การไม่เคยเห็นหน้าผู้บริโภคคนสุดท้าย
อืม
ตัวอย่างที่ดรธนัยท่านยกมาบ่อยๆ ก็เช่น ผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ที่ส่งให้โรงงานประกอบอีกที
ค่ะ
หรือแบรนด์ที่ขายของผ่านร้านค้าปลีกใหญ่ ๆ ที่เขาอาจจะไม่แชร์ข้อมูลลูกค้าปลายทางให้เรา
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันก็เลยเหมือนทำงานในความมืด ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วลูกค้าต้องการอะไร หรือความต้องการเขาเปลี่ยนไปทางไหนแล้ว ดรธนัยก็เสนอว่าทางแก้หนึ่งก็คือ B2B อาจจะต้องพยายามสร้างช่องทางหรือเก็บข้อมูลจาก end user เอง
อ๋อเหรอคะ
อาจจะผ่านกิจกรรมพิเศษ หรือสร้าง community ออนไลน์อะไรทำนองนี้ครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลมาโดยตรง
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าแค่มีข้อมูลดิบๆ นี่ไม่พอจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็น B2C หรือ B2B
ครับผม
สิ่งที่ดรธนัยเน้นมากๆ ก็คือ ต้องเป็นข้อมูลที่อิงข้อเท็จจริง หรือ fact based ไม่ใช่แค่ความรู้สึก หรือการเดาเอาของผู้บริหาร
ใช่ครับ
จากนั้นกระบวนการสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การเปลี่ยน Data ก้อนใหญ่นั้นให้เป็น intelligence หรือ องค์ความรู้เชิงลึกที่ผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์มาแล้ว
ถูกต้องครับ
คือเคยอ่านเจอเหมือนกันค่ะว่า บางบริษัทนี่ลงทุนระบบเก็บข้อมูลเยอะมาก แต่ขาดคนวิเคราะห์ หรือขาดวัฒนธรรมการใช้ข้อมูลตัดสินใจ สุดท้ายก็ได้แค่ Data ไม่ใช่ Intelligence
มันตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริง ๆ หรือเปล่า จากข้อมูลที่เราวิเคราะห์มา
อืม
ตัวอย่างร้านอาหารที่คุณเคยยกมาก็ชัดเจนดีนะครับ สมมุติเราตั้งใจทำอาหารอร่อยเลิศ นี่คือ value prop ของเรา
ค่ะ
แต่ข้อมูลลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ คนที่มาทานส่วนใหญ่คือพนักงานออฟฟิศช่วงพักเที่ยง ที่เขาต้องการความเร็วเป็นหลัก
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลย
อันนี้คือ customer need จริง ๆ ถ้ามันสวนทางกันแบบนี้ ดรธนัยก็แนะนำว่าต้องเลือกครับ คือ 1. ปรับ value proposition ให้ตรง need
ค่ะ
เช่น หาวิธีปรุงให้เร็วขึ้น อาจจะมีเมนูกึ่งสำเร็จรูปอะไรแบบนี้
ค่ะ
หรือ 2. เปลี่ยนกลุ่มลูกค้าเป้าหมายไปเลย
อ๋อ
หากลุ่มที่เขาให้ค่ากับความอร่อยจริง ๆ และก็รอได้ เช่นกลุ่มมาทานมื้อเย็น หรือครอบครัวช่วงสุดสัปดาห์ การตัดสินใจตรงนี้แหละครับ ที่สำคัญต่อความยั่งยืนของธุรกิจมาก
ฟังดูแล้วการปรับ value proposition นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะคะ มันกระทบไปถึงกลยุทธ์หลักเลย
แน่นอนครับ แล้วมันไม่ใช่แค่ปรับให้เข้ากับปัจจุบันเท่านั้นด้วยนะครับ ดรธนัยมักจะตั้งคำถามท้าทายผู้บริหารเสมอเลยว่า มองไปข้างหน้าหรือยัง
อืม
อีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า ลูกค้ากลุ่มเดิมของเรา เขาจะเปลี่ยนไปยังไง อายุมากขึ้นไหม ความสนใจเปลี่ยนไหม สถานะการเงินเปลี่ยนหรือเปล่า
ค่ะ
แล้ว value proposition ที่เรามีวันนี้ มันจะยังตอบโจทย์เขาในวันหน้าได้ไหม
อืม จริงด้วยค่ะ
ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลย ความต้องการของคนอายุ 30 กับคนอายุ 60 มันก็ต่างกัน หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ มันเปลี่ยนความคาดหวังลูกค้าไปเลยไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้ทุกคนอาจจะชอบใช้แอป แต่พออนาคต กลุ่มลูกค้าเราสูงวัยมากๆ เขาอาจจะอยากคุยกับคนจริง ๆ ผ่าน call center มากกว่าก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ
โหการคาดการณ์อนาคตนี่ท้าทายมาก ๆ เลยนะคะ
ท้าทายมากครับ เพราะว่าการปรับ value proposition เพื่อรองรับอนาคตเนี่ย มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนสโลแกน หรือปรับโปรโมชั่นนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงระดับกลยุทธ์เลย
ค่ะ
ที่ส่งผลกระทบต่อขีดความสามารถ หรือ capability หลักขององค์กรเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ การเปลี่ยนร้านอาหารจาก fast food ที่เน้นเร็วราคาถูก
ค่ะ
นึกออกค่ะ ไปเป็น fine dining ที่เน้นประสบการณ์ คุณภาพ บริการ มันต้องปรับใหม่หมดเลย ตั้งแต่คน กระบวนการทำงาน supply chain วัฒนธรรมองค์กร
อืมหืม
ซึ่งดรธนัยก็ชี้ว่ากระบวนการสร้าง capability ใหม่ๆ แบบนี้มันใช้เวลาวางแผน ใช้เวลาสร้างนานเป็นปี ๆ เลยนะครับ ไม่ใช่ทำได้ข้ามคืน
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นถ้าจะให้สรุปสั้นๆ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ก็คือการจะสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้เนี่ยต้องเริ่มจากการเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งจริงๆ
ครับผม
ทั้งปัจจุบันและต้องมองไปถึงอนาคตด้วย โดยอาศัยข้อมูลที่เป็น fact base ไม่ใช่การเดา แล้วก็นำความเข้าใจนั้นมาปรับ value proposition ของเราให้มันสอดคล้องกันอยู่เสมอ
ถูกต้องครับ
เหมือนที่มหาตมะคานธีเคยกล่าวไว้ประมาณว่า ลูกค้าคือคนสำคัญที่สุด เขาไม่ได้พึ่งเราแต่เราพึ่งเขา ธุรกิจเลยต้องมอบคุณค่าให้เขา ไม่ใช่แค่คิดถึงมูลค่าเงินที่ได้จากเขาอย่างเดียว
ครับ ผมว่านั่นคือหัวใจเลยครับ ผมขออนุญาตปิดท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดจากประเด็นของดรธนัยนิดนึงนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คือในเมื่อเราเห็นตรงกันแล้วว่าการเข้าใจและปรับตัวตามลูกค้าในอนาคต เป็นเรื่องสำคัญมากและต้องมองไปข้างหน้า
ค่ะ
แต่แทนที่เราจะเป็นฝ่ายแบบว่า ตั้งรับ คอยคาดการณ์แล้วก็ปรับตามความต้องการที่เปลี่ยนไปของลูกค้า มันจะเป็นไปได้ไหมครับ ที่ธุรกิจจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเลย
ค่ะ
ด้วยการร่วมสร้างคุณค่าแห่งอนาคต หรืออาจจะถึงขั้นกำหนดทิศทางความต้องการนั้นๆ ร่วมกับลูกค้าไปเลย แทนที่จะเป็นแค่การปรับตัวตามที่คาดการไว้นะครับ